ไม่แชทได้ยินปะ โอเคอ่านละ ว่าอยู่แชทได้ยินปะ เฮ้ย หรือว่าแชทไม่ได้ยิน ไม่แชทได้ยินปะ ถามหน่อย
เราไม่ไปนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เราไม่ไป
ทำไม
จะใช้บั๊กม้าบิน
ใช้ได้เหรออ๋อลืมไปนายเป็นคาวบอย แล้วอันนี้
ได้
นายอันนี้ของนายเปิดเอ๊ะอันนี้ของใครอ่ะ ขออ่านชื่อก่อนนะ
ไม่เอาละนั่งรถไฟดีกว่า
แล้วขอ add เพื่อนหน่อยนะ แล้วขอ add เพื่อนหน่อยนะ หู บักสุดโหด ที่ทำให้ม้าบินได้ นี่พวกนายเปิดไมค์หน่อย
เอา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 ไอ้นี่นั่ง
พวกนายเปิดไมค์หน่อยได้ไหม
วันนี้วันนี้วันนี้
เปิดไมค์หน่อย
พวกเราขอนั่งรถไฟนะ
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
อันนี้รถไฟเราเองนะ
หลา
ใช่อันนี้รถไฟเรา
ว้าว
รถไฟเองเหรอ
ใช่รถไฟเราเอง
เอาเอง
อันนี้เราไม่ได้เติมนะมีคนให้เรามา
อ๋อยิงยิงยิงกับ หวยอะไรอะ
What?
หยอกหยอก
เดี๋ยวเรามานะ เมื่อไหร่จะตอนกลางคืนเนี่ยจะได้วิ่งเร็วๆ นี่ ใครมีเงิน ซื้อถ่านให้ด้วยนะ นายมีเงินไหม
วายวายวาย
นายไปซื้อถ่านหน่อย
อ่าเอาไปเอาไปเอาไป
นายไปซื้อถ่าน
เอาไปไป เอา
นายไปซื้อถ่าน
เอาปูนมาเอาปูนมา เออเอาอ้าว
นี่อยู่นี่ นายมีเงินป้าไปซื้อถ่านให้หน่อยดิ เอ้าคนอีสานบอ มีคนอีสานด้วย
อย่ายิงอย่ายิง
สวัสดีครับฟูเรามาแต่งรถไฟกัน
ปัญญาอ่อนครับพ่อ
ไม่ได้ปัญญาอ่อนนะครับอย่าด่าคนอื่นครับไม่งั้นโดนตบแน่ครับ
เอาดี
เอ้ย
เอาดี
ใครมีเงินบ้าง
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
เอ้า เอ้ามีปัญหาเหรอ
ไม่โดดรอแล้วไง
เฮ้ยพี่เปิดไมค์หน่อยพี่เปิดไมค์หน่อย
ไปเอากระดาษมาให้เอากระดาษมาให้เอาไปไปเอาไป เอาไปไปเอาไปเรียนหน่อย
ไม่เป็นไร จะเอามาเป็นเชื้อเพลิง
อ่ะเอ้า
ไม่เป็นไรหรอก เออช่างเถอะ เชื่อมก็เชื่อม เชื่อมได้
ที่ตรงนี้ได้ป่ะเพื่อน
เงินแปดหมื่นจะเอาบวกแล้วสองคนนี้
ไอ้ยยิงปืนกระสุนเอ้ยเงินใครเนี่ย
เงิน
ไม่รู้อะ
เงินใครคะพี่ พี่คะอันนี้เงินใครเหรอคะ พี่คะอันนี้เงินใครเหรอคะ5
เงินเรา
บาทอะค่ะ
ลองเก็บดิ
ต่อเลยเพื่อน
พี่คะอันนี้เงินพี่หรือเปล่าคะ5 บาทค่ะ อ๋อของพี่ใช่ไหมคะ อ๋อ เมื่อเราจะต้องพัก เงินใครอะ เงินใครไม่รู้อ่ะ อืม
เงินใครอีกแล้วเนี่ย
เงินผมครับเงินผมครับทิ้งเนี่ย
อันนี้พี่เป็นยูทูบเบอร์กันปะเนี่ย พี่อันนี้พี่เป็นยูทูบเบอร์กันปะเนี่ย โอ้ยพี่อันนี้พี่เป็นยูทูบเบอร์กันไหมอ่ะ
ไม่เป็นไม่เป็น
แล้วพี่ล่ะ
ดู ดูดู TikTok
พี่เป็นยูทูบเบอร์ไหมอ่ะ ตอนคืนละ
ยังไม่ได้เก็บนะ
ฮะ ตอนคืนแล้ว เอามาคืนแล้วดีเพราะว่าวิ่งเร็วดีชอบ เย่เย่ พี่อันนี้มีใครเป็นยูทูบเบอร์ปะเนี่ยเอาดีๆ
ใครไปมา
อันนี้ใครเป็นยูทูบเบอร์ปะเนี่ยไม่มีนะ
เพื่อนไปไหน เดี๋ยวเปิดใหม่เลย
คุณเย็นขึ้น
ไป
เย็นเย็น
เพื่อนเหรอ
เมื่อไหร่จะไปกัน ตัวไหน แล้วพวกนั้นไม่ซื้อเชื้อเพลิงมา
เรื่องอะไร
เพลิงใกล้หมดแล้ว หมดแล้ว เชื้อเพลิงหมดแล้วไปปะ
พี่
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่
ชื่ออะไร
ซี่หนู
เออวะ
พี่
อืมเออวะ
พี่ชื่ออะไรเล่า
เฮ้ยอยาอยาอยา
พี่ได้เป็นยู
ชื่ออะไรพี่
บินได้แล้ว
ทูบเบอร์
ด้วย
พี่อันนี้พี่ได้เป็นยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
ชื่ออะไร
ตีม้าให้ตาย
พี่เออ
ตีม้าเราทำไมเล่า
เนี่ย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 พี่หัวขาวได้เป็นยูทูบเบอร์ปะ
พี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หัวขาวได้เป็นยูทูบเบอร์ปะ
เฮ้ยเพื่อนเลย เฮ้ยหุบปาก
จอก
พี่เขาชื่ออะไรหรอ
กระจอกกระจอก
หัวขาวอ่ะได้เป็นยูทูบเบอร์ไหม
ดีต้องหุบปากดี ปิงที่ไหนเลย
ไปอะไรวะเนี่ย
พี่อันนี้พี่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไหมสรุป
ว่าไงเพื่อน
พี่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไหมทำไมพี่เสียงสูงจัง
โอ้ยไม่มีใครเป็นหรอกน้อง
เออใช่พี่เป็นยู
ฮะ พี่เป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
พี่เติม